สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo ค่ะ คลิปนี้ปูก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมากินบุฟเฟ่ค่ะ ซึ่งเป็นบุฟเฟ่เกาหลีแบบต้นตำรับเลยนะ เพราะว่าที่ประเทศเกาหลีเนี่ยมีมากกว่า 500 สาขา แล้วก็เป็นเจ้าชื่อดังที่ประเทศเกาหลีเลย แต่ตอนนี้เนี่ยมาเปิดที่ประเทศไทยแล้วนะ ได้ 2 สาขาแหละ คือสาขาที่ 1 อยู่ที่ Big.C พระราม 4 แล้วก็เพิ่งมาเปิดที่ Big.C พระราม 2เนี่ยได้แค่เดือนกว่าๆเองปูก็เลยพาเพื่อนๆเนี่ยมาลองสาขานี้กันนะ เดี๋ยวมาดูว่าความอร่อยความคุ้มค่าและราคาเท่าไหร่มีอะไรน่ากินบ้างไปดูกันเลย
เราอยู่กันที่ร้านเมียงระยูนจินชาคาบี ของทอดเขาน่ากินมาก และห้ามพลาดเลยก็คือ ไก่ทอดเกาหลีจ้า มี2สูตรเลยแบบหวานแล้วก็แบบเผ็ด ที่นี่จะราคาหัวละ 399 บาท รวมเครื่องดื่ม refill เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วกิมจิของเครื่องเคียงเขานี่นะ โอ้โห มันได้เกาหลีจริงๆอะ ปูชอบตรง มันมีต้นหอมแบบกิมจิด้วย มันไม่ใช่แค่ผักกาดนะ และนี่ก็มีเมนูพิเศษเป็นขนมปัง soft roll ก็คือเขาก็จะสอนให้เราผ่าครึ่ง แล้วก็เอากิมจิใส่เข้าไปตรงกลางนะ แล้วก็อบ แต่ว่าปูก็ไม่ได้ลองชิมนะคะ ผักเขาดีมาก น้ำจิ้มดีมาก วัสดุอุปกรณ์คือเลิศทุกอย่างเรามาดูหมูกันบ้าง อันนี้คือหมูหมักซอสโคชูจังค่ะ แล้วก็หมูสามชั้นหมักซอสเต้าเจี้ยว แล้วปูชอบมากเลยนะ หมูที่เนี่ยคือชิ้นหนาๆมันต้องแบบนี้สิแล้วอันนี้ที่ใส่ถาดๆนะคะ ก็เป็น หมูหมักอีกแล้วค่ะ แรปมาอย่างดีเลยนะไอ้จานๆเหมือนกระทะอันเนี้ยคือเป็นตัว
ส่วน
signature ของเขาพาเพื่อนๆมาดูเครื่องดื่มกันต่อค่ะ
เขาเลย
อันนี้คือรวม refill น้ำอัดลมเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเนื้อค่ะ สั่งต่างหากนะคะ น่าจะประมาณ 250 บาทค่ะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วพวกเครื่องเคียงบางอย่างก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ อย่างเช่น ไข่ตุ๋น100 ซุปกิมจิ 100 ประมาณนี้ ปูมาตั้งแต่ร้านเปิด 11 โมงนะคะ ก็คือเป็นเจ้าแรกเลยแหละ เข้ามาเลยค่ะ พี่พนักงานเขาก็ไม่ยุ่งใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยมาปิ้งย่างให้เราแบบฉ่ำๆ แล้วก็มีหน้าที่กินอย่างเดียว ฟินเวอร์ แต่พอประมาณช่วงเที่ยงเท่านั้นแหละเพื่อนๆ โอ้โห คนมากันพรึบรับเลยค่ะ สมกับเป็นร้านเจ้าดังในประเทศเกาหลีใต้จริงๆค่ะ คือของเขาดีแล้วก็อร่อยมาก หมูมันต้องแบบนี้ชิ้นหนาๆย่างมาสะใจดีค่ะ
เวลาย่าง
แล้วก็ตัว signature ของเขาที่ใส่ กระทะเล็กๆมานะคะ ก็คือจะแบบหมักซอสเหมือนคล้ายๆอารมณ์แบบหมูปิ้งบ้านเราอะ แล้ววันนี้คุณชายนี่ก็คือนั่งจิ้มกินอย่างเดียวเลยนะคะ มีพี่พนักงานคอยปิ้งย่างให้ตลอดเลยจ้ะดูสิคะป๊าป๊าดิฉันนี่กินไม่หยุดเลยนะ สูตรนี้เนี่ยปูได้มาจากคนเกาหลีแนะนำเลยนะคะ ก็คือว่าควรที่จะเอาตัวหอมหัวใหญ่เนี่ยใส่แช่ในซอสหอมหัวใหญ่แล้วก็กินกับหมูย่างนี่มันโคตรอร่อยเลยฟินมาก
มา
แล้วเนี่ยเพื่อนๆดูสิคะเขามีต้นหอมกิมจิอ่ะซึ่งเอาจริงๆหายากมากเลยนะ ร้านหมูบุฟเฟ่ที่มีตัวนี้ด้วย ด้วยความ original ใช้เตาถ่านย่างหอมๆอู้ฉันลองทุกอย่างเลยเธอ แล้วเนี่ยดูสิ หมูสามชั้นนี่พอมันกรอบๆนะคะ ชิ้นหนาๆเกรียมๆนิดนึงนะ โอ้โห
เนื้อเราไม่ต้องสุกมากเนาะ
เอ้ยพากไปดูคลิปไปก็น้ำลายไหลอีกแล้ว อยากจะกลับไปกินอีกแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ คือเป็นคนที่ชอบกินหมูย่างเกาหลีมาก ทุกเดือนอาจจะต้องได้กินเพื่อนๆสังเกตไหมใครที่ติดตาม YouTube ปูอยู่นะคะคือจะมีคลิปหมูย่างเกาหลีเนี่ยบ่อยมาก แต่ต๊อกบกกีนี่ปูไม่ได้ชิมนะคะ ปูไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่ พวกของทอดนี่อร่อยมากค่ะ คือแบบงานดีทุกอย่าง อุ๊ย กระเด็นตกพื้นเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะพยาธิยังไม่ถามหานะเราไวอยู่แล้วปูกินได้ค่ะสายสตรองแข็งแรง
พุงป่องเลยนะ เป็นไงอิ่มเปล่า
อิ่มแล้ว
อร่อยไหมถูกใจป่ะ
อร่อยโอเคใช้ได้เลย
เหรอ
แต่ของน้อยไปนิดนึง
ของน้อยนี่ก็คือไม่ค่อยหลากหลายเนาะ
เกิน เออ ของน้อยไป
มีขนมหวานด้วยนี่จะดีมากเลยใช่ป่ะ
เออมีขนมหวานมีผลไม้หน่อยก็แจ๋วเลย
ใช่ใช่ส่วนใหญ่นี่จะเน้นของหนัก
อืม
แต่หมูหมักนี่สุดยอดเนาะ
อืม
หมูเขาคุณภาพดีมาก
โอเค
หมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยคือชิ้นหนาๆเลย
เออ
อร่อยน้ำจิ้มอร่อยของดี <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
เออ
อ่ะบ้าไม่บ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยอ่ะ
บ๊ายบาย
เออ
เออ ไป